นี่ไง <laughs> คือว่าจำเตียงได้อยู่ด้วยจำเตียงได้ ทรงนี้อาบน้ำแล้วใช่ไหมเรา
อ่านแล้
อื
ว
มว่าละไม่อยู่ชุดเดิมนี่น่าจะอาบน้ำแล้ว <laughs> สวัสดีครับ อุ้ยกีตาร์เรารุ่นเดียวกันเลยหรือเปล่าเนี่ย
หรอ
ใช่ไหมเรารุ่นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละรุ่น
<laughs> อ๋อเห็นไกลๆเหมือนยามาฮ่า อืมน้องแจ๋ม
คิดถึงไหมคะ
<laughs> คิดถึงอะโอ้ยคิดถึงอยู่แล้วแหม ไลฟ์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 ลงไลฟ์กี่โมงเนี่ย
สองทุ่มได้
อื
สองทุ่ม
มสองทุ่มได้ <laughs> ปัดเจี๊ยบไปทุกคน
นานๆทีอยู่ในปกติ
อ๋ออันนี้เราใส่เสื้ออะไรอ่ะ เสื้อโรงเรียนเหรอ
เสื้อรอดอ
รอดอเหรอ กูว่าอยู่ทำไมเสื้อแบบเหมือนรอดอเสื้อรอดอเลย
เสื้อรอดอเสื้อรอดอ
เออเว้ย มาเอากีตาร์มาร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยมา แม่สาวรอดอ
โอ้ เสียงแหบด้วยช่วงนี้
เสียงแหบแล้วใช่ไหมโอ้โห มาเพลงเดียวก็พอเพลงเดียวก็พอ น้องเขาร้องน้องเขาร้องมาเยอะทะเลสีดำอะร้องเป็นไหม
ได้
ทะเลสีดำจัดไป
มั้ง ได้มั้ง
จัดเลยฮะจัดเลย มาทุกคนฟังเพลงนะแม่เสือสาว แม่เสือสาว พาเวลเรนเจอร์
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคนละคน
อ่าคนละคนอันนี้คนละคนแล้วทุกคนนี่ไงใครโทรมาหากูวะเนี่ย
คนละ
ไอเอกอุ้ยมึงโทรมาทำไมวะเพื่อนมันรู้หรือเปล่าว่าผมไลฟ์เนี่ย เพื่อนโทรมา
คือพรหมลิขิตบันดาลทัพพา
ใช่แล้วให้สองเรามันพบกัน <laughs> มาเป็นบทมาเป็นกรด้วย โอ้ย
คือจำทำนองไม่ได้แล้วอะ
อ้าว อุ้ยไม่จัด
ทะเลสีดำไม่มีแสงไฟใช่ไหมก็ไม่เห็นเธอ เธอกลัวหรือไม่
ไม่ ต้องขึ้นอีกนิดนึง
ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
ก็รู้
เออนี่แหละนี่แหละ
ฉันไว้ เธอนั้นน่าจะพาไปจนเคยรู้ เธอลองใจฉันด้วยความของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นของความรักไกล นี่คือสิ่งเดียวที่เป็น
แล้วว่าพี่ต้อง หาคีย์ที่สูงกว่านี้
เธอ ได้กลับมาไกล เธอแน่ใจ ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
เธอเลยเสียใจ ไม่นานก็เช้า
ไม่ต้อง
ค่ำคืนแล้ว จะไม่ฉันไว้
ฉันไว้ อย่างนี้
เธอเลยเสียใจ
เขา น้องเวลาตอนน้องเขาร้องน่าจะไม่ได้ยินเสียงเรา
ไม่นาน ไว้ จะทำฉันไร กอดฉันไว้เธอ
อ่า เราเล่นคีย์ C ใช่ไหม
จี
G เหรอ
ไอโฟสาม
อะไรสีดำใช่ไหม อืม ให้น้องเขาพักคอนะทุกคน เออ
หนูร้องมาชั่วโมงนึงเลยในไลฟ์อะ
นั่นแหละ เป็นไงดีแล้วมาไลฟ์สดบ่อยๆเดี๋ยวพี่เจอเดี๋ยวพี่เข้าไปไปแซว
เขินเป็น
โอ้โหวันนี้วันอังคาร เราเราไม่ไม่นอนเราเราจะนอนกี่โมงครับเนี่ยตอนนั้นเราเจอกันกี่โมงวะ
วัน ทุ่ม
ใช่เหรอตอนนั้นเราเจอกันเช้าอยู่เหรอผมนึกว่า พี่นึกว่าเจอตีหนึ่งตีสองนะ <laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทุ่มกว่าๆนี่แหละ
โอเคโอเค
ไม่ใช่เที่ยงคืน
โอเคโอเค โอ้โหเที่ยงคืน
ห้าทุ่มเที่ยงคืน
เอฟ ซี จากกัมพูชาเชฟขอพิมพ์ภาษากัมพูชาให้ผมหน่อย พี่สาวพยาบาลปะเนี่ย ใช่เหรอใครพี่สาวพยาบาลไหน เป็นพี่สาวพยาบาลไหนคนไหน ทะเลก็มีชีวิต
สรุปเป็นพยาบาลแล้วเหรอ
เออไปเป็นพยาบาลเสยเลยเป็นอันนี้เป็น Power Ranger ฮะทุกคนไม่ใช่พยาบาล อืม มาเดี๋ยวพี่จัดเพลงให้ฟังเดี๋ยว คุยไม่ค่อยเก่งขอร้องเป็นเพลงแทนละกัน <laughs> แม่งพูดเป็นคาลมคมคาย เป็นบทเป็นกร เฮ้ย เพลง อ่า เราจะเคยฟังไหมนะเพลงนี้ ของมียูเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟัง ว่าเราจะเคยฟังหรือเปล่า น่ารักนะทุกคน
ชงเยอะ
อืมเวลาเราอยู่แบบ
โม้ปะเนี่ย
จี๊ดเวลาเราอยู่นิ่งๆอ่ะ
เอา
น่ารักน่ารักทุกทุกทุกจังหวะทุกท่วงท่านะ
แต่เน้นคำว่าหนูอยู่นิ่งๆนะ
น่ารักน่ารักมา จัดให้ฟังเลยเพลงนี้ ฉันนั้นมองแต่เธอรู้สึกว่าฉันนั้นเหมือนได้เจอ กับความรัก ที่ตามหา ฉันนั้นคิดที่ไรยังแอบอิจฉาตัวเองเรื่อยไป ที่ได้เจอ เธอคนนี้ ฟ้าประทานให้ได้เจอ ฟ้าบันดาลให้เจอเธอก่อน ก่อนที่ฉันจะ จางหายไป ฟ้านำพาให้เจอ กันรักของเราชั่วนิรันดร์ ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวันเหมือนเธอนั้นเป็นฉันดอกไม้สวยงามเกินกว่าใครคนไหนขอเดินจูงมือเธอได้ไหมหัวใจฉันคงไม่หยุดยิ้มนั่งมองทุกทีอย่างน่ารักเหมือนครั้งแรกที่เราพบกันยังคงน่ารักเช่นวันนั้นฉันตกหลุมรักเธออีกแล้วจบแล้วครับอีกแล้วเพลงนี้
หนูเขินอะ
เอ้ยแหมแหมแหม
เขินเป็นนะทำไมชอบทำให้เขินอยู่เฉยๆบ้าง
ได้อยู่นิ่งๆเลย <laughs> หมดแล้วเอออืม <coughs> สุดแต่ใจจะขว่คว้าอีหวะปะโทเขากำลังเขากำลัง in love แม่เอาเพลงเศร้ามาให้กูเลย สาวเสียอาการเลยอ่ะใช่หรือเปล่า
อุ้ยเห็นหน้าเสียอาการแล้ว
<laughs> เฮ้ยในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟโอ้โอบกอดกันแล้วมองไปบนฟ้าไกลสุดหัวใจสุดแสงดาวมีแต่เราดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กันขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉันจากหัวใจจากนี้ไปมีแต่เธอ มันเล่นกันต่อ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้ใจของฉันจะมีเพียง เสียงสูงเกิน เสียงสูงเกิน พอพอละ
ผิดหวังมาก คือท่ากำลังมาแล้วเมื่อกี้
เอาเหรอ
ท่าท่ากำลังมา
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ บอกกับเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำเหมือนกันออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวเธอไม่มีความเหงา เขาไว้กล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด ไป น่ารักอืมเจอมานี่น่ารักสุดละคนเนี้ย
พูดใจมาก
มีมีเต้นประกอบด้วยเออ เต้นประกอบด้วยอ่ะ
แต่งเลยค่ะ
เข้าใจ โอ้โห เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาทิชชู่มาพันเป็นแหวนกัน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม เพลงรัก เนี่ยเห็นอยู่พี่ไปดูอยู่คลิปอ่ะเราร้องเพลงรักอ่ะ
ได้ไหม
เออ
ได้ไหม
ได้โอ้โหเก่ง
หนู หนูตื่นหนูตื่นมาตีสองหนูมาอัดอีก
โอ้โห คนนี้ secret วันนี้โอ้โห secret ตั้งแต่คลิปก่อนๆแล้วครับคนเนี้ย เออ ไลฟ์ก่อนแล้วคนเนี้ย
รอดูอยู่รอดูคลิปอยู่
เมื่อเช้าไป
เอาแบบเอาแบบทะลุแสงใจ
โอ้โห เมื่อเช้าไปดูมาคนนี้คนดูเยอะกว่าเอกอีกจริงโอ้เดี๋ยวนี้ดังกว่าผมแล้วนะเนี่ยคนเนี้ย Power Ranger เนี่ย Power Ranger เราเนี่ยเออ โอ้โหสุดจริง
แซวเกิน
ฉันร้องไงวะโอเค นี้ดีกว่าใคร ใคร แต่เหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่ว่าซื้อกินใจใครเขาเพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำว่าสิ่งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป เช่นเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกที่เหมือนเมื่อก่อนถึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้รู้ ช่องผู้หญิงชื่ออะไรชื่อซุปเปอร์แจมนะครับ พิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ ซุปเปอร์แจม ไปติดตามน้องเขาได้นะทุกคน นี่เลย ใส่ชุด Power Ranger หาช่องง่ายมาก
Signature ไง
ใช่พี่เอกต้องไปซื้อสีแดงมาใส่แล้วมั้งวะ จัดไปครับเจอกัน <laughs> เดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้ตอนนี้มีแผนมีมีแผนจะหาชุดอื่นมาใส่
อืม มีชุดอื่นด้วยเหรอ
เดี๋ยวชุดเดิมๆคนเบื่อไง
อ่าชุดเป็นคนเบื่อ
เดี๋ยวมีคนหาว่าหนูไม่ซักชุด
<laughs>
จริงมีคนบอกว่าพี่ซักชุดบ้างปะครับ ซักอยู่
เออ เออ ขอชุดแฮนค็อก ชุดแฮนค็อกชุดชุดตัวไหนแฮนค็อกไหน แฮนค็อกแฮนค็อกลูฟี่เหรอ
อะไรคือแฮนด์โค้ด
เออมีแฮนค็อกลูฟี่เหรอผมรู้จักอ่ะคนเดียว
เอาสปอนเซอร์ไปไหนจริงแล้ว
หมดแล้ว
คิดสปอนเซอร์ค่ะ
จริงโอเคเดี๋ยวพี่ไปกันแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะ <laughs> บ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ น้อง ไม่อยากปัดเลยครับไม่อยากปัดเลย สวัสดีครับ
เอ้ย สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อชมพู่ค่ะ
วิ
อุ้ย
ชื่อชมพู่ อืม ทำอะไรครับทำอะไรกันครับเนี่ย
อุ้ย
<laughs> อะไร
อย่าหัวเราะเพื่อนหนู
ก็ก็จะอุ๊ยทำไมอ่ะก็ไม่หัวเราะหรอกทำไมอุ๊ยอ่ะ เออ
แล้วพี่ทำอะไรอยู่ ไม่แต่มันไอ้แต่ว่าพอกู ล่างหนาออกใช่ไหมสมมติงั้นกูไม่มีคิวเลยอะ คิดไปเองปะ
พี่เล่นกีตาร์อยู่เดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟัง
โอเคค่ะ
อยากฟังเพลงอะไรเราอยากฟังเพลงอะไร
โอเค หนูฟังได้หมดเลย
ฟังได้หมดเลยเหรอ โหแต่พี่ร้องไม่ได้หมดอ่ะดิพี่ขอดู
เอ้า พี่จะร้องพี่จะร้องมา
<laughs> จัดไป <coughs> พี่อยากร้องเพลงนี้ เราอยากฟังปะ
อยากฟังค่ะหนูรอฟัง
ชอบนะครับ
ไม่เพราะว่า
เคยฟังไหมเพลงนี้
จะฟังค่ะ
เอ้ยนึกว่าไม่เคยฟัง
เฮ้ย หนูเคยฟังนะแต่ไม่คิดว่าจะมีคนมาร้องให้ฟังแบบนี้
อุ้ย เดี๋ยวร้องให้ฟังทั้งคืนเลยวันเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ขยันร้อง
ขยันร้องด้วย
นี่ขยันร้องหรือว่าขยันฟังนะ
ขยันร้องด้วยเราขยันร้องด้วยจริง หนูก็รู้ว่าพี่รัก คิดถึง มันก็กลัวว่าลืมตอนที่อยู่ที่อื่นพี่เป็นคนขี้หึงหึงจนไม่ลืมหูลืมตา กลัวคนเก่าของหนูคืนมาหา กลัวมันบอกให้หนูกลับไปรักให้บอกมันไปเลยว่าอยากไปช่วยมาทำให้พี่มั่นใจว่าหนูรักแค่พี่ได้ไหม ได้ไหม
เอ้ย
<laughs> อะไร
พี่อย่าเรียกแบบนี้
เอ้า ก็ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม เอ้ย ถูกใจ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  ถูกใจเหรอถูกใจเหรอถูกใจเพลงหรือถูกใจพี่เอางี้ดีกว่า
ถูกใจพี่
อุ๊ยตายแล้วถูกใจพี่ซะด้วยมีคนจังหวัดไหนเนี่ย
หนูเป็นคนชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมินี่อีสานไหม
ใช่ใช่อีสานค่ะ
ก็อ้ายเป็นคนแบบนี้เป็นคนบ่ที่บ่สมศักดิ์ศรีกับคนดีๆเจ้าเจ้าอ้ายมันบ้านนอกบ่ทันสมัยคือไผให้เขาสู่เขาบ่ได้ดอกเทียบกับเขาบ่ได้ดอกอ้ายมันก็เจ้ากะโหลกกะลาเกินคำบรรยายบ่หล่อหน้าตาบ่ดีหน้าดำปีปีคือจังขี้ทาสบ่คือเขาดอกคนนี้โอ้ยอ้ายคงสู้เขาบ่ได้ดอกเทียบกับเขาบ่ได้ดอกผิดที่อ้ายนี่แหละมันเป็นคนกระจอกอ้ายมันเป็นคนกระจอกนี่เป็นไงร้องเพลงอีสานให้ฟังด้วย
เก่ง
เก่ง <laughs> มีแฟนยัง
ไม่มีเออ
ไม่มีที่ไม่มีที่ไหนก็นั่งอยู่นี่ไงเนอะ
โอ้ยอ่ะ
เออเว้ยอะไรเมื่อกี้จะพูดอะไรเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะ
อืม อยู่อยู่เพื่อนเหรอทำไมทำไมอยู่กับเพื่อนอ่ะพี่น้องเหรอพี่เหรอน้องเหรอ
ฮะไม่หนูอยู่กับเพื่อนเพราะว่าหนูเหงาหนูเลยมาอยู่กับเพื่อน
อ๋อมาบ้านเพื่อนเลยมานอนบ้านเพื่อนเลย
ไม่ไม่นอนเดี๋ยวหนูก็กลับบ้าน
เอาเหรอมายังไงครับเนี่ย
น้องมาส่งหนู
เอาแล้วมาส่งเหรอเดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่ไปไปส่งไงเดี๋ยวพี่ไปส่งไง
อ๋อพี่อ่ะเอ้ยนึก
อ่ะเฮ้ยแบบเราแบบสวยแบบแบบไทยบ้านอะสวยแบบไทยบ้านอะ <laughs> สวยแบบไทยบ้านเออมันจะมีผมผมชอบอยู่คนหนึ่งในเรื่องไทยบ้านเดอะซีรีส์อะผมชอบที่มันที่มันรักที่มันรักไอ้ที่มันบวชพระอะผู้หญิงที่มันรักไอ้ที่บวชพระอะมันชื่ออะไรวะที่มันเป็นบทที่มันที่แฟนมันตายอ่ะ
ไม่ใช่อะสวยบ้านนอกอะมันเข้าใจไหมสวยบ้านนอกอะ
เอ้ย
อะไรเหรอ
อ้าว พูดที่ตรงไหน
โอเคเก็ตละ
มันมีความแบบน่ารักไง ใช
เออข่อบคุณค่ะ
ไอ้กูจะพูดแบบไม่ใช่
เฮ้ย แล้ว พี่ไม่ไปเล่นกีตาร์ให้แฟนพี่ฟัง
อ้าวก็เล่นให้ฟังอยู่นี่ไง
อ่ะ
เรื่องมุกกับฟัง
ใบข้าวเออชื่อใบข้าวหรือเปล่า ที่ที่อยู่ในเรื่องไทยบ้านอ่ะ
ที่เล่นเป็นผีอะเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่นเป็นผีนะที่มัน
ใบข้าวคือผี
ออกใบข้าวผีเหรอคือที่ไอไอไอพระอะมันไปรักใบข้าวแล้วก็จะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะที่มันแอบชอบไอไอพระอ่ะ
อ๋อ
เออคนนั้นแหละ คนนั้นแหละเนี่ยหนูหนูหน้าคล้ายๆคนนั้นเลย
แอบชอบค่ะ
ชื่อว่าอะไร
เคยดูสัปเหร่อไหม
เคย เออหนูหนูไม่หนูนึกชื่อไม่ออกแต่หนูหนูนึกออกอยู่
นั่นแหละ นั่นแหละแต่ว่ามันไม่สมหวังสักทีไงคือพี่พี่ว่าคนนั้นอ่ะน่ารักในเรื่องอ่ะ แบบหน้าตาแบบบ้านๆดีน่ารักแบบบ้านๆใช่ ปริมเออชื่อปริมเออใช่ชื่อปริม
อ๋อใช่ เออ
ใช่ใช่ชื่อปริม น่ารักน้องปริม ไม่ใช่น้องชมพู่แล้วเป็นน้องปริมละ
เฮ้ย
อ๋อ
ฮะ
อะไร อะไรจ้า
ร่างหาร่าง บ้าจริงจัดอะ
เอ้า หนูพูดน่าซีดไง
อืม
แล้วพี่เขาอยู่นะ
เออ
เขาไม่เบื่อมึงหรอนะ
พี่ไม่เบื่อหนูเหรอปัดหนูก็ได้นะ
ทำไม ทำไมอ่ะพี่ไม่เบื่อหรอกน่ารักแบบเนี้ย <laughs> ก็เอาก็พูดจริงๆถ้าเบื่อก็ปัดแล้วใช่ไหม
ได้ค่ะ ตอบหวาน
เออ เอาแล้วไงชิบหายแล้ว หลุดหรือเปล่าจังหวะนี้ จะหลุดหรือเปล่าจังหวะนี้อ้าวเกือบหลุดเห็นไหมเราทำอะไรเนี่ย
หนูไม่ได้ทำอะไรพี่อะทำอะไร
เออ เราเราไม่มีแฟนจริงเหรอ
ไม่เมย์ค่ะ
อ่าดีแล้วดีแล้ว
อ่ะ
ก็รอพี่ไงก็รอพี่ก่อนไง
ทำไมเสียงดี นี่ก็กี้
<laughs> ไปตีเพื่อนทำไม
ตามมาล่อตา
ไปตี
โอ้ยอย่าแพนอ่ะมาเอออย่าแพนกล้องมา
อ่ะ
โอ้ต่างคนต่างตั้งใจ
เออ
จะหลอก เธอลวงแต่ต่างคนต่างมาหา ต่างบอก
แซวมาหรอก
แล้วบอก
ว่าก็จะมาลวงมาจับให้น้ำใจ โอ้โห มาพี่มีอะไรจะบอก พี่ไลฟ์สดอยู่ครับตอนนี้
อ่ะ
แต่
ขอน้อง
<laughs> แต่ที่ชมไปนี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะน่ารักจริง
อ่าฮะโอเคค่ะโอ้ย
ๆเออน่ารักจริงๆนะเดี๋ยวพี่ให้ช่องให้ช่อง
โอเคค่ะ
นี่ชื่อช่องนี้เลย
ในไหนอะ TikTok ใช่ไหมคะหรือว่าที่ไหน
ได้ครับในตักตัก
ให้หนู เดี๋ยวหนูไปหาให้ก่อน
เจอเปล่า
เอ้ยไม่เจอค่ะ
พีอะไรนะ
น้องเขาสวยจริง
จริง
ถูก ถูกครับถูก
ไม่ใช่พี่เขาไล่อยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ
ไอ้พี่เขาไล่พี่เขาไล่ พี่เขาไล่สัตว์เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไหลอยู่ไหลอยู่
คนดังอ่ะ
คนดังด้วย
ไม่
เฮ้ยหนูเขิน
มีแต่สาวเอาแต่สาวลงเนี่ยเห็นไหม
โอ้ <laughs> มีผู้ชายอยู่ผู้ชายเขาแอบอยู่ไง
อ๋อผู้ชายแอบ
เห็นแต่หน้าพี่นะที่เป็นผู้ชายอ่ะ
ใช่
อืมใช่
ดูสิ
โอ้เนี่ยผู้ชายแอบอยู่เขาอยู่ข้างหลัง
เดินดูกันมา
เอ้ย
ได้ลงด้วยเดี๋ยวเราได้ลงด้วย
เฮ้ยแล้วคนดูเยอะมาก
เดี๋ยว <laughs> โอเค
น้องเขากวนน้องเขาสวยจริงๆธรรมชาติมาก
อายไปก่อนแล้วนะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ น่ารักนะครับเออ